คนรวยซื้อหุ้นคำคำนี้มันยังใช้ได้เสมอ ไม่ว่าตั้งแต่อดีตเมื่อ ห้าสิบ ปี สี่สิบ ปีที่แล้ว มันก็ยังเป็นแบบนั้น และในอนาคตมันก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ แต่แต่แต่การที่เราจะเล่นหุ้น เราต้องมีความรู้เสียก่อน ถ้าเราไม่มีความรู้มันจะกลายเป็นความเสี่ยงโดยทันที เงินที่เรามีมันอาจจะหายไปในพริบตา เพราะเราไม่มีความรู้ดังคำที่บอกว่า ถ้าเรามีความรู้เงินมันจะวิ่งมาหาเรา แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ต่อให้มีเงินมากแค่ไหน มันก็จะหายไปในพริบตาเดียว แล้วทำไมคนรวยเขาถึงซื้อหุ้นล่ะ เรามาเข้าใจเรื่องนี้ก่อนสั้นๆ หุ้นหนึ่งหุ้นก็คือหนึ่งบริษัท เปรียบเสมือนตัวเราไปลงทุนรวมกับบริษัทบริษัทหนึ่ง ผมสมมติง่ายๆเหมือนการแบ่งก้อนเค้ก บริษัทบริษัทหนึ่งมีก้อนเค้กอยู่หนึ่งชิ้น เราร่วมทุน เขาอาจจะมีข้อกำหนดว่าให้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนร่วมทุนมากๆ ชิ้นเค้กก้อนนั้นมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆ ยิ่งมีคนร่วมทุนมากๆ ชิ้นเค้กก็ยิ่งเล็ก แต่ถ้ามีคนร่วมทุนน้อย ชิ้นเค้กมันจะใหญ่ และเปอร์เซ็นต์ที่ได้มันก็จะเยอะ วิธีการคิดแบบง่ายๆ สิ่งที่ได้ก็คือเขาจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรา นี่แหละครับวิธีการซื้อหุ้น และทุกวันนี้มันก็มีแอปอยู่บนสมาร์ทโฟนที่เราสามารถแค่คลิกเดียวเราก็สามารถลงทุนได้แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงตามผมมาได้เลย